สปาเกตตี้นี่เรากินสองคนไม่พอหรอกค่ะ
พ่อกินมาจากที่ทำงานแล้วเราลูกอันนี้ลูกกินเถอะนะเดี๋ยวมันจะเย็นซะเปล่าๆนะ
รู้แล้วนะ น่าเบื่อจัง
ใช้มือกินสปาเกตตี้อ่ะมันนอกจริงเลยอ่ะกลับไปกินข้าวแกงที่บ้านไหมลุง <laughs> ตลกจริงเลยอ่ะ
แกมันนอกว่ะ
อยู่ดีก็มีตลกมาเล่นในร้านอาหารให้ดู
พวกคุณสองคนไม่มีสิทธิ์มาดูถูกพ่อหนู
เป็นไงลูกหิวไหมรอแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวเขาก็คงมาเสิร์ฟ
สปาเกตตี้คาโบนาร่าได้แล้วค่ะ
มาแล้วลูก ลูกทานเลยลูก
ขออนุญาตนะคะ
พ่อคะ สปาเกตตี้นี่เรากินสองคนไม่พอหรอกค่ะ
คือ พ่อกินมาจากที่ทำงานแล้วเราลูกอันนี้ลูกกินเถอะนะ
อ๋อ งั้นก็ได้ค่ะ
ลูกรีบกินสิเดี๋ยวมันจะเย็นซะเปล่าๆนะ
รู้แล้วนะ น่าเบื่อจัง
เป็นไงลูก ช่วงนี้ลูกเรียนหนักมากไหม เหนื่อยไหมลูก
ก็เรื่อยๆค่ะพ่อ
แล้วตารางเรียนน่ะแน่นไหม เพราะว่า ลูกวางมือถือก่อนก็ได้นะลูกกินนี่ก่อน นะ เดี๋ยวสายตาจะเสียลูกอย่าเล่นเลย
รู้แล้วนะพ่อ น่าเบื่อจัง
เออ ก็ได้ก็ได้พ่อไม่พูดแล้วนะพ่อไม่ถามแล้วลูกรีบรีบรีบกินให้เสร็จอ่ะ อร่อยไหมลูก
อ่ะ ฮัลโหล อ๋อ ไปดูหนังเหรอ ได้ได้เดี๋ยวฉันรีบไป
เอ้าลูกแพทจะรีบไปไหนอ่ะ ลูกยังกินไม่เสร็จเลยนะ
เดี๋ยวหนูไปก่อนนะพ่อ
เอองั้นเดี๋ยว ลูกเอาอันนี้เป็นเงินค่าขนมนะ
อ่ะ รู้แล้วรู้แล้ว
อันนี้คุณจะเก็บไปไหนอ่ะนี่ยังกินไม่เสร็จเลยอ่ะ
คนเป็นพ่อก็แบบนี้ทุกคนเลยนะคะ นี่ค่ะ
ของดีๆอย่างนี้ ทิ้งไปก็น่าเสียดายเนี่ย จะจิ้มยังไงเนี่ยกินลำบากจังเว้ย เอามือนี้เหรอวะ
เฮ้ยนี่แกดูนั่นดิใช้มือกินสปาเกตตี้อ่ะมันนอกจริงเลยอ่ะ
กินแบบบ้านเรานี่เหรอวะสะดวกดี
จริงแก มันนอกที่สุดเลย
นี่ลุงถ้าจะมาเล่นตลกในร้านอาหารน่ะก็กลับไปเล่นที่บ้านไหมส้อมมันก็มีอ่ะใช้มือกินทำไมหรอ ก็อย่างว่าเนาะพวกแรงงานก็อย่างเงี้ยกลับไปกินข้าวแกงที่บ้านไหมลุง ตลกจริงเลยอ่ะ อยู่ดีก็มีตลกมาเล่นในร้านอาหารให้ดู ตลกจริงเลยอ่ะ
มันนอกมันนอก
พวกมันนอก
พวกคุณสองคนไม่มีสิทธิ์มาดูถูกพ่อหนู ถึงพ่อหนูจะเป็นคนมันนอก แต่พ่อหนูก็มีจิตใจที่สะอาดกว่าพวกคุณ แล้วเงินที่หามาได้ ก็ได้จากน้ำพักน้ำแรงของพ่อหนู หนูคิดว่าเขาเป็นพ่อที่ดีที่สุดในโลกแล้ว พ่อคะ หนูเห็นว่ามือพ่อเป็นแผล หนูก็เลยซื้อยามาให้ ยาที่หนูซื้อมาให้ พ่ออย่าลืมทานะคะ ต่อไปพ่อต้องระวังให้มากขึ้นนะคะ หนูรักพ่อนะคะ